จังหวะสุดท้ายอ่ะจังหวะที่หนูเข้าบอลอ่ะ แล้วหนูเข้าบอลถึงที่หลังเพื่อนอ่ะ หนูเสียเปรียบไหมเสียเปรียบเพราะนั้นหนูต้องถึงก่อนให้ได้ จากวินาทีนี้เป็นต้นไป หนูห้ามถึงบอลที่หลังเพื่อน หนูต้องเข้าบอลถึงก่อนเพื่อนโอเคนะถ้างั้นเบสิกดีไม่มีประโยชน์ ทุกอย่างดีอะไรดีแต่ช้าไม่มีประโยชน์อาจจะช้าอาจจะช้าโค้ชอาจจะให้หนูลงแค่10 นาทีท้าย แต่ถ้าหนูเปลี่ยนตัวเองมาว่องไวรวดเร็วหนูได้ลงตั้งแต่แรกเลย กูจะเอาไหน
ที่ลงได้ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนตัวเองให้เคลื่อนที่ว่องไวรวดเร็วเหมือนชีต้าไม่ใช่เหมือนสล็อตโอเคนะมา ขวา เร็ว ตาม มอง ไป คลิปนั่นแหละดีมาก มาเบิ้ลบอลจังหวะเดียวจังหวะเดียว จังหวะเดียวมองข้างบนเหมือนเดิม หนูเหนื่อยแล้วยังพาสบอลแม่นเหมือนเดิมไหม เราเหนื่อยแล้วยังส่งบอลแม่นเหมือนเดิมไหม มองบนมองบน มองบนเฮ้ยไม่ได้มองแบบนี้เอ็นเจ ไม่ใช่มองแบบนี้ มองข้างบนนี่ โอเคนะมา นั่นแหละโอเคแค่นั้นเอง ไปมาซ้าย ซ้าย ตามเร็ว ก่อนส่งบอลมองเพื่อนก่อนนะไปไหม ต้องแก้ก่อนส่งบอลนะต้องมองเพื่อนก่อน ซ้าย เร็ว เร็วเบิ้ลบอล มามองก่อนนั่นแหละถูกต้องขวา เร็วตามไปตรงไหน